ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวพรรณไม่สดใส ให้ตัวนี้ดูแลเลย AMI นะคะจำชื่อไว้เลยจำง่ายๆเลย AMI ค่ะพี่ตั๊กเนี่ยโหอยู่กับ AMI มา สาม ปีแล้ว แล้วเมื่อก่อนนี้พี่ตั๊กก็จะมีปัญหาพวกผิวหน้าผิวพรรณมันไม่สดใสมันหมองคล้ำเพราะว่าพี่ตั๊กบางทีก็ไปถ่าย outdoor บ้าง ก็เจอแบบว่าแดดแรงๆฝ้ากระมันก็ถามหานี่เลยพี่ตั๊กให้ AMI จัดการเลยนะคะ คือไม่เคยเปลี่ยนใจเลยให้ตัวนี้ดูแลมาโดยตลอดยาวนานเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยพี่ตั๊กแบบชื่นใจมากคือเข้าไปดูในรีวิวนะลูกค้าเนี่ยคือเรียกว่าถ้าเกิดสั่งไปแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาสั่งซ้ำอีกไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่ก็ตามเลยนะคะ ชื่นใจมากเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะพี่ตั๊กมีโปรมามอบให้กับทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะหนึ่งขวดนะคะสามร้อยเก้าสิบไม่เท่านั้นค่ะพี่ตั๊กแถมให้ไปอีกหนึ่งขวดเลยนี่เรียกว่าหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบหรืออีกหนึ่งโปรสามขวดค่ะจัดไปเลยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีโปรพิเศษพิเศษจริงๆเลยนะคะต้อนรับปีหกห้าเลยเพื่อแฟนๆ AMI ของเรานะคะเพราะว่าภูมิใจมากเพราะตอนนี้พี่ตั๊กไปไหนคุณก็ทัก AMI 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 โปรพิเศษต้อนรับปีหกห้านั่นก็คือเจ็ดขวด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นรีบจัดไปเลยนะจ๊ะทุกคน